สวัสดีค่ะ มาพบกับห้องเรียนออนไลน์สไตล์ครูอร ในวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ช่วงชั้นป .4 ถึงป .6 วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของวัฒนธรรมไทยค่ะ วัฒนธรรมหมายถึงอะไรนั้นยังจำกันได้อยู่หรือเปล่าคะ ถ้าจำไม่ได้วันนี้เราจะมาทบทวนไปด้วยกันนะคะ วัฒนธรรมก็คือวิถีชีวิตที่เกิดจากการเรียนรู้ในสังคม และสามารถถ่ายทอดได้ค่ะ ลักษณะของวัฒนธรรมอย่างแรกเลยนะคะ ก็คือสร้างโดยคนหรือมนุษย์เท่านั้น 2. สร้างจากการเรียนรู้ 3. สามารถเปลี่ยนแปลงได้ตามยุคสมัยและกาลเวลานะคะ 4. สามารถถ่ายทอดทางสังคมได้ หรือที่เราเรียกกันว่ามรดกทางสังคม และอย่างสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือการมีแบบแผนเฉพาะของแต่ละสังคมค่ะ วัฒนธรรมแบ่งออกเป็น2ประเภทด้วยกันนะคะ ประเภทแรกก็คือวัตถุธรรม เป็นรูปธรรม การคิดค้นประดิษฐ์ขึ้น เช่น เครื่องมือเครื่องใช้ ที่อยู่อาศัย อาวุธ ประเภทที่2 นามธรรม เป็นวัฒนธรรมทางจิตใจ แบ่งออกเป็น3 หัวข้อด้วยกันนะคะ หัวข้อแรกก็คือ นิติธรรม เป็นกฎเกณฑ์ทางสังคม กฎหมาย ศีลธรรม หัวข้อที่2 คติธรรม เกี่ยวกับการดำเนินชีวิตคุณธรรมต่างๆ ที่ใช้ในการ ดำรงชีวิตนะคะ หรือการใช้ชีวิตของเราในแต่ละวันนะคะ หัวข้อที่3 สหธรรมค่ะ เป็นการอยู่ร่วมกันอย่างเป็นสุข เช่นการเข้าแถวเพื่อรับสิ่งของ ทีนี้เรามาดูนะคะว่าวัฒนธรรมไทยของเรามีลักษณะเช่นไร 1 เลยนะคะ ผสมผสานหลายเชื้อชาติ 2. มีระบบเครือญาติ 3. ชอบวิถีชีวิตแบบสนุกสนาน 4. ได้รับอิทธิพลจากอาชีพ 5. มีอิทธิพลจากศาสนา 6. ยึดพิธีกรรม ยกตัวอย่างเช่น ประเทศไทยของเรานะคะ มีภาษากลางเพื่อใช้ในการติดต่อราชการ และจะมีภาษาถิ่นของแต่ละภาค ที่ใช้ในการสื่อสารของคนในภาคนั้นๆนะคะ การละเล่นภาคเหนือนะคะ ก็จะมีการละเล่นฟ้อนเล็บ ภาคใต้ หนังตะลุงมโนลา ภาคกลาง เพลงฉ่อย และภาคอีสานหมอลำค่ะ แน่นอนค่ะ วัฒนธรรมมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะคะ มีสาเหตุมาจากคนที่เปลี่ยนไป สังคมที่เปลี่ยนไป และธรรมชาติที่เปลี่ยนไปนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ในสมัยก่อนนะคะ เราจะใช้เกวียนนะคะ ในการขนส่ง หรือการ บรรทุกสิ่งของนะคะ แต่ในปัจจุบันเราจะใช้เปลี่ยนไปใช้เป็นรถยนต์แทนนะคะ การแต่งกายก็เช่นเดียวกันค่ะ ในอดีตเราจะใช้การแต่งแบบชุดไทยนะคะ ปัจจุบันเราก็จะมาใช้ชุดสากล ตามแฟชั่นตามยุคตามสมัยไปค่ะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้ที่เราเรียนรู้ในเรื่องของวัฒนธรรมไทยกันไปนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเด็กๆ และก็ผู้ปกครองทุกท่านนะคะ อย่างไรก็ตามขอให้ฝากติดตามนะคะ คลิปต่อๆไปของเราด้วย แล้วก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง WATTAOPOON SCHOOL ของเราด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆ จากโรงเรียนของเราค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย